Get wrecked! Is that
Double kill! Legendary!
Let's see how
Double kill!
อ๋อเฮียแมวอลิสได้ไหมล่ะ เอ๊ะมันฟิกจับแล้วเอาดิดิเล่นดิเล่นดิ หาเล่นได้แล้วเนี่ย ไม่สวย ไอ้ต้นไม้กูจะขอนลากมึง Solo เก็บถ้วยป่าลุย เดี๋ยวต้องเล่นป่าต้องเล่นตัวดีๆนะครับ ไม่มีคอนเทนต์นะ
Gonna end? I'm bored to death. Get wrecked!
อ๋อไม่ตายเปล่าวะไม่ตายเชื่อให้ฝืนไปว่ะช็อตนี้ใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% add ไลน์ @Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
You have defeated an enemy.
I promise you, I'll find you, Mother.
Your team has destroyed a tower.
Beware of the brush.
สวยไอ้เหี้ยเอ้ยผมรู้ว่ามันจะตายไม่อยากอันตีโอ้สวยประมาท
The game is not over yet.
อันนี้ผมประมาทแม่งถ้าอันตีแต่แรกมันตายแล้วเว้ย ผมกะจะเก็บอันตีไว้เกือบตายเองด้วยอันตีไม่โดนด้วย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
See how many more?
ไม่พูดไม่จามหน้าคายโคตรเมม โหมดนี้ไม่ได้ดิคือถ้ามั่วๆแล้วแบบ แรงแม่งมันคละกันอ่ะอาจจะแตกได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งใจเล่นหน่อยเกมแรกผ่านไปแล้วครับ <laughs> ต้องไปลุ้นเกมที่2เกมที่3อีก อ๋อเฮียแมวอลิสได้ไหมล่ะ มันจะเล่นอลิสแล้วอ่ะไอ้เฮียเราเป็นอาลิสโอ้มีแรงคอนหมดแรงคอนหมด เน็ตมันขึ้นมาทำไมโอ้ต้องรอไปนะ โอ้ทีเดียว โอ้มันไงช้าเม็ดกู
First blood.
สวยสวยสวยโดน first ไปแล้วตัวหนึ่งสวยนี่ใครสวยล่ะครับ เอ้ยแล้ว offlane มาแท็กกลางอีกแล้ว ประเทศไทย โอ้ยเฮ้ยกูต้องตะลึงอะไรก่อนวะเนี่ย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Relationships are such a bother. Watch me.
An enemy has been defeated.
โอ้กูตายไอ้บัง โอ้ยเชี่ยแล้วทำไมกูโดนคนเดียวอ่ะ
It's good to spend some time with lower folks.
มาทอสมากลางอีกแล้ว
Step first, thrust later.
An ally has been defeated.
มาทอสกูตาย
Tukumba! Step first, thrust later.
ต้นไม้ห้าวนักนะเชี่ย
The iron defense line has disappeared.
แล้วกูไม่ได้คิวเลยแม่ง skill ทีสองทีแม่งได้คิวผมหมดเลยว่ะ ตามต่อละ
Let the dance begin.
ประเทศไทย แม่งสองตัวแล้วนะแม่ง skill แบบ
An ally has been defeated.
แล้วไปตาย
Thrust later. Luck be with me. Watch me. Wow.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้ยมาทอสกูแล้ว
Three.
มาเปิดใหม่แล้วมั้งเนี่ยใจไม่ดีแล้วว่า
Whatever, I'll finish this later. One.
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
เจ้าซาต้าโคตรแรงเลยว่ะผมว่ากันเวทก่อนแล้วกันเอาชัวร์ เพราะซาต้ามันแรงไปว่ะเดี๋ยวเอาชัวร์หน่อยแม่งโดนมันตัวเดียวหลักๆอ่ะ
Ultimate.
Attack the enemy tower! Attack the enemy tower!
An enemy has
กูถอยมาก่อนละอ้าวซาต้าตายนะอย่างนี้
Your team has destroyed a tower. Shut down.
Be with me.
ใจหายใจไม่ทั่วท้องเว้ยกับ Solo หายใจไม่ค่อยจะทั่วท้องแล้วนะ แม่งไม่ค่อยอยากเอา object เลยอยากฟาร์มตัวเองให้รวยก่อนแม่งไอ้บัวทอสแม่งวิ่งกลางรัวๆเลยบัวทอสอะ เนี่ยผมไม่อยากทิ้ง fight ไปทำ wave เลยแล้วทีมก็บวกกันอีก
An ally has been defeated.
ไปสวยดิเงี้ยโอ้ยสวย
An ally has been defeated.
เราว่าต้องเปิดหูแล้วปะเปิดหูผมว่าต้องใช้ มาตรการคอแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วว่ะ
Your tower has
เอาแล้วว่ะ
destroyed.
อย่างน้อยมันก็เปิดหูสองคนวะ
Your tower has
It's good to spend some time with lower folks.
Have evolved. Cannoneers have spawned.
Enemy ultimate.
ล่างกู
Ah, relationships are such a bother.
Shut down.
Retreat.
เอ้ยไปลงไปล่างเยอะแล้วนะถอยเลยลงไปล่างหมดแล้ว
Retreat.
ลงไปล่างหมดแล้วนะ
Ally has been defeated.
สวยไอ้เหี้ยเอ้ยสวยว่ะ
An ally has been defeated. An ally
เลิกบวกก่อนเพื่อนเลิกบวกก่อนทำเว็บก่อนเพื่อน เนี่ยตัวเราเป็นอาลีสไอ้เหี้ยตัวมันกาก รอเลดเลยอาลีสอ่ะ มามังกรมันเอา dark มามังกรเลย ไอ้โมทอสอะอยู่บนคนเดียวเลยเพื่อนโมทอสอะยืนคนเดียวเลยไม่ต้องต่อสู้กับมันเว้ย เองไม่ต้องไปสู้กับมันเว้ยเองไปสู้กับมันหลายตัวแล้วอะแล้วเองไปแบบโดนลุมอะ มันไม่หนึ่งหนึ่งกับเองหรอกมันจะเอามาลุมเองอะ บนนะใช่ไหมเว็บบน เว็บบนเว็บบน โมทอสมาช่วยเพื่อนหน่อย มันล้างเลนล่างไปเลยอะ อยากเล่นว่ะใช่ไหมแต่มัน
What's that on your nose?
เอ๊ะมันปิดจับแล้วเอาดิดิเล่นดิเล่นดิ
You have defeated an enemy.
หาเล่นได้แล้วเนี่ย ไม่สวย
First thrust later.
ไอ้ต้นไม้กูจะขอลากมึง ไอเวนอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้ววะ ฝากล่าคนหนึ่งโมทอสก็ได้
Relationships are such a bother.
เติมกลางแล้ว เดี๋ยวนะไอเวนกับเมื่อไอ้นาคอส สวย อย่าตายนะเพื่อน ไอเพื่อนเราไม่ตายรอดอยู่ โอเคไอแวน flicker ละฝากเคลียร์บนอีก wave หนึ่งนะ
Lady, thy lips.
Your team has destroyed a tower.
Whatever, I'll
เฮ้ยมาฟ้าได้ปะมาฟ้าได้ปะมาฟ้าหน่อย เฮ้ยมันเอาไปแล้วดีกว่าไปละ
Keep an eye on our sage golem.
ไม่เยี่ยมฟ้ากู ล็อกขามันเพื่อน
An ally has been defeated.
สวย ออกก่อนออกก่อน ออกมาไอ้โบทอสเอาอีกแล้วมึง เอาอีกแล้ว สวยโมทอสกู จะรอรับเลย ถอยมาถอยมาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นโดนน่ะ คนเราน้อยกว่าตายเสียป้อมเลยนะน่ะเฮ้ยอย่าเล่นปล่อยไปเพื่อนปล่อยไปปล่อยไป เอาอะ น่าจะแตกแล้ว
I'd wear a fedora, but they haven't invented it yet.
Your tower has been destroyed.
เมจ skill 2จับให้ผมก็ได้เว้ยผมลำได้อยู่อะ
Luck be with me.
ตาต้าบินไปแล้วหาเล่นได้นะเลนล่างหาเล่นได้ เล่นเลนไหนก็ได้อะตาต้าบินไปแล้วอะทันเปล่าวะ
Let the dance
Enemy bloodbath. Double kill.
On my way. Our sage golem has not respawned.
เอา dark ก็ได้ปะเพื่อนเพื่อนถอยมาเอา dark ดีกว่า เฮ้ยเวนเนี่ยมาปิดเวนเพื่อน เพื่อน เพื่อนได้ยินผมไหม
Ah, relationships are so.
มาเอา dark เพื่อนผมไม่มี punish นะเพื่อน
On my shoe.
โอ้ โอ้แต่มันต้องรีว่ะผมไม่มี punish ว่ะ
Be with me.
โคตรเดี๋ยว ถอยก่อนก็ได้ไม่มี punish อะรอเพื่อนเรามาก่อน
Wow. Yeah. Step first, thrust later.
มาเพื่อน ช่วยตีหน่อย รีบๆตีเลยไอ้เหี้ยเพื่อนเราโดนจับอีกสวยช่วยดิ อย่าให้มันตาย
Form, my friend.
โอ้ยแม่งจะตายแล้วมันอะมันก็จะตายผมก็จะตายว่ะ ฝากด้วยแล้วกัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยอยากได้ dark ว่ะเราทันปะ
Any ladies here that need saving?
ทันปะวะ ไม่ทันต้องค่ายแบนแล้วอะ
Watch me. Me.
Legendary!
เฮ้ยฝากกลางล่างอย่าตายนะเว้ย
On my
ล่างห้ามตายนะตายเสียป้อมนะ
Tukumba!
ผมยางมาดิเอามาดิเอามาดิเอามาดิ แม่งดักมันดิ ปิดเลย ไล่มาเลยเดี๋ยวผมไล่ปิดอยู่
Step first, thrust later.
โอ้แล้วรอดด้วยไอ้เชี่ย ด้านล่างก่อนอะเว็บ Dark จะเกิดนะ
Good to spend some time with lower folks.
Dark Slayer จะเกิด
Ah. Wow. I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet. Wow.
ไป Dark เลยพอแล้วพอ
Ah, relationship.
น่าจะเปิด Dark ไม่ได้อะเอาคนก่อนนะถ้ามันไม่โผล่ล่างอะอาริสแม่งเจอคนก็ใบ้ไปเลย เดี๋ยวยืนแทงให้อะ หาดักก่อนนะแม่ง เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาคนก่อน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 
Double kill.
อนาคตต่อฮะไปแล้ว
An ally has been defeated.
อ๋อไม่ตาย
Been defeated.
ถ้าเพื่อนกูโดนอะไรตายหมดวะเนี่ย
Been defeated.
โดนนาคอสกันหรอ
Kill.
Any ladies here that need saving?
บอกแล้วอย่าเอาอลิสมาคุณว่าไม่เชื่อผมตัวมันกากอลิสอะ เอาตัวแทงมาเล่นสบายแล้วเกมเนี่ย ตัว
Wow. Ah.
โอ้สวยว่ะเชี่ยเอ้ย
Shut down.
มอทอสถอยมาก่อนนะอย่าเพิ่งตายนะมอทอส ต้องไปดู Dark อะมอทอสไปดู Dark ได้ป่ะเพื่อน มอทอส ไอ้เหี้ย เปิดหูเหมือนไม่ได้เปิดหู skill แล้วก็ออกก็ได้นะไม่ต้องตีนะ skill แล้วก็ออกนะไม่แบบไม่ต้องให้มันเอาแค่นั้นอะ
Keep an eye on.
เฮ้ยระวังซาต้าบินในพุ่มนะซาต้าอยู่ในพุ่มนะ เนี่ย ดูโมทอสไปดูให้เพื่อนหน่อยอลิสใบใน dark ไปเลยก็ได้เพื่อน เออน่ะเออสวย skill ต่อไปอ่ะแม่งอลิส skill แรงจะตาย late game ล่างเดี๋ยวผมรับเองไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมรับล่างเอง
Been defeated. Shut down.
สวย
With whom do I have a date today? Luck be with me.
อลิสจะตายเพื่อนไปรับอลิสหน่อยดิ
Tower is under
รอดเปล่าวะไม่รอดมั้ง
Luck be with me.
ไปรับอลิสหน่อยรับอลิสหน่อยรับอลิสหน่อยเมดดูเพื่อนหน่อย โมทอสฝากล่างด้วยนะถ้ายัง ไม่ไปไหนอะ
Best good to spend some time with lower folks.
ผมมานะถ้าจะเล่นเล่นได้ มาอยู่ ไม่ได้หรอ ต้องหาค่าคนก่อนรอแถวนี้ก็ได้ อะไรปั๊บ
Fairest lady.
โอ้ออกเลยเพื่อน ออกก่อนนะผมไม่มี ulti นะออกก่อนออกก่อนออกก่อน
Defend the Nexus.
ผมไม่มี ulti นะครับ
One.
Retreat.
เฮ้ยวอทอสอย่าลึกดิเพื่อนโอ้โหกูมึงตายมากเลยเฮ้ยบนได้ปะมาปิดได้ปะ ทันปะวะ โอเคไอ้นี่มัน flick ไปแล้วนะใจเย็นนะผม ulti 15 วิ สวย carry เราฟรีดู carry หน่อย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ยอย่าถอยมาได้ปะ
Defeated.
โอ้
Enemy double kill.
รอ skill เคลียร์ creep อย่างเดียวนะถอยเลยรอมี ulti ค่อยมาออกถอยก่อนถอยก่อนปล่อยไปเลย ป้อมนี้ปล่อยไปเลย รอ ulti เคลียร์ creep อย่างเดียวอ่ะเออ
Tower has been destroyed.
กูแตกเฮีย
Our base
สวย มี รอ ulti เคลียร์ creep อย่างเดียวเพื่อน สวย ulti เคลียร์ creep
Destroyed.
เออแตก โอ้ สวย ท้อไอ้เหี้ยไม่รู้จะแบกยังไงบอกก็ไม่ฟังกัน มีขนาดบอกว่าอย่าเอาอลิสมาอย่าเอาอลิสมา เล่นใหม่ไม่ได้แล้วครับทุกคนจบแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนดีแล้วกัน ผมเบื่อไอ้พวกอีโก้มากเลยเว้ยบอกอย่าเอาตัวนู้นมาตัวนี้มาชอบฝืนกันแล้วกูจะแบกยังไงอ่ะพวกมึงเล่นกันอย่างนี้